นายไม่ใช่เฟรดดี้ฟาสแบร์นี่
ชื่อของฉันคือชาโดว์ เฟรดดี้
แล้วนายรู้ชื่อฉันได้ไง นายต้องการอะไรจากฉันล่ะ
ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันรู้สิ่งที่เธอต้องการ ฉันรู้ว่าเธอรักใคร และฉันอยากให้เธอช่วย บางอย่างที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายกำลังจะมา
นายหมายถึงอะไร
เธอรู้ไหมสิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่า Nightmare คืออะไร เธอรู้ไหมทำไมหุ่น Animatronic ถึงมีชีวิต พวกเขามีความรู้สึก พวกเขามีความรัก แล้วเธอรู้ไหมล่ะว่าเธอมาจากไหน
ฉันไม่รู้อะไรเลย
อยากรู้ความจริงไหม
อยากสิ
ย้อนกลับไปในปี 1983 มีร้านอาหารสำหรับเด็กที่อยู่ตั้งอยู่ในเมือง เป็นที่มีความสุขและมีมัสคอตอยู่3ตัว
Fredbear, Spring On, and Pub.
ทุกอย่างกำลังไปด้วยดี บริษัทมีรายได้มากขึ้น และเด็กๆก็มาเที่ยวกัน แล้วก็มีคนที่คอยดูแลหุ่นแอนิมาทรอนิก ในตอนแรกเขาก็ทำงานได้ดี แล้วก็มียามคนหนึ่งไปทำให้หุ่นพังขึ้นมา ในวันต่อมาทางบริษัท ได้ตำหนิเขาว่าทำงานไม่ดี จากนั้นเขาก็ถูกไล่ออก ก่อนที่เขาจะออกจากที่นั่น เขาก็ได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือใคร ความแค้นกัดกินจิตใจเขา หลังจากนั้นเขาก็ถูกครอบครัวไล่ออก เขาอยู่ตัวคนเดียว เขาสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว ในชีวิตเขาเหลือจุดหมายอย่างเดียวคือล้างแค้น ในคืนนั้นเขาแอบกลับมาไปที่นั่น เขาได้ตั้งโปรแกรมพวกหุ่นใหม่เพื่อไปฆ่ายาม แต่บางอย่างก็ผิดพลาด อนิมาทรอนิกเลิกที่จะโจมตียาม มันมาโจมตีเขา หุ่นอนิมาทรอนิกตีเขาหลายครั้งจนเขาถึงกับความตาย ยามรู้ตัวแล้วก็สายไปแล้ว เขาตายแล้ว บริษัทพยายามปิดเครื่องเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียง ทุกคนคิดว่าเขาตายแต่กลับไม่ เขามีชีวิตด้วยความเกลียดชังกับทุกคนที่เคยทำเขา ด้วยความแค้นทั้งหมดทำให้จิตวิญญาณแข็งแกร่งขึ้น เพียงอย่างเดียวที่เขาจะทำต่อคือหาร่างกายที่สมบูรณ์ ลูกบอลนี้สามารถสร้างร่างให้เขาได้ แต่เขาก็โง่เหมือนเดิม เขาทำท่า จิตวิญญาณของเขาถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน จิตวิญญาณแต่ละดวงก็มองหาที่ซ่อน สามส่วนของจิตวิญญาณได้ไปอยู่ในหุ่นแอนิมาทรอนิกและพับเพต นั่นทำให้พวกหุ่นมีชีวิตขึ้นมาและมีพลังของตนเอง พลังในการให้ชีวิต พลังที่จะเคลื่อนย้าย พลังของความแข็งแรง ส่วนของสุดท้ายของจิตวิญญาณได้อยู่ที่นี่หลายปีแล้ว จนกระทั่งร้านพิซซ่าเก่าได้ปิดตัวลงและร้านให้ก็เปิดขึ้นมีหุ่นแอนิมาทรอนิกมาใหม่ ในตอนนั้นพับเพตได้ให้ชีวิตกับหุ่นแอนิมาทรอนิกใหม่ทั้งหมด ในเวลานั้นจิตวิญญาณส่วนสุดท้ายได้เข้าไปอยู่ในหัวเฟรดดี้ มันยังอ่อนแออยู่ มันจึงไม่สามารถควบคุมเฟรดดี้ได้ จิตวิญญาณถูกขังอยู่ในนั้น ต่อมาพับเพตก็ได้มอบชีวิตให้กับพวกทอย นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอมีชีวิต เธอมีความรัก เธอมีความเมตตา เธอร้องไห้ได้ เธอรู้สึกเสียใจได้ ทุกคนมีจิตวิญญาณของมนุษย์แต่บ้างก็แยกออกมาเป็นฝันร้ายที่เรียกว่า Nightmare ตอนนี้สิ่งชั่วร้ายนี้ พยายามที่จะออกมาจากหัวเฟรดดี้
แล้วนายมาจากไหนล่ะ
ฉันคือเงาที่เกิดจากทุกคน งานของฉันคือหยุด Nightmare ไม่ให้มันกลับมา และฉันอยากให้เธอช่วย แต่ฉันไม่สามารถทำได้ถ้าเธอช่วยฉัน Nightmare กำลังจะเปลี่ยนให้เราเป็นสัตว์ประหลาดแต่ฉันต้องหยุดมัน
เราทุกคนมีชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดอยู่ในตัวไม่ใช่หรอ แล้วเราจะหยุดมันยังไงอะ
จริงๆมันไม่ควรจะหนีออกมาจากหัวเฟรดดี้ได้ แต่มีคนแอบช่วยมัน
คนช่วยเหรอ
มีคนทรยศอยู่ในกลุ่มพวกเรา
คนทรยศเหรอ
หนึ่งในกลุ่มเราจะช่วยไนท์แมร์ออกมา
ใครอะ
ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันมั่นใจว่าเป็นหนึ่งในพวกเธอต้องหาเขาเรามีเวลาไม่มากแล้ว
ฉันจะหาคนทรยศเอง
เธอไม่ต้องไปสนเฟรดดี้ของขวัญอยู่กับแฟนทอมเฟรดดี้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วย
ฉันดีใจที่ช่วยเธอได้ จำไว้ต้องหาคนทรยศให้ได้
ฉันทำไม่ได้
ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดูตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ถ้าครบ 500 ไลค์เมื่อไหร่ผมจะทำต่อทันที ก็ถ้าใครที่ยังสงสัยเนื้อเรื่องอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าเสียงของ Shadow Freddy มันฟังยากมากเลย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ